เป็นคนที่มีปัญหาใต้ตาเนอะใช่ไหมนะครับ
ใช่ใต้ตาลึก
ใต้ตาลึกมากเลย แต่ว่าไม่กล้าฉีด Filler ใต้ตา เพราะกลัวตาบอดนะครับและเราจะป้องกันการฉีด
ใช่ค่ะ
Filler ใต้ตาแล้วเข้าเส้นเลือด เรื่องของตาบอดยังไงนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครมีปัญหาใต้ตา ใครกลัวฉีด Filler ใต้ตา ช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอกันนะ แล้วทำไมถึงไม่กล้าไปฉีด Filler ใต้ตา
เวลาเราไปใช้บริการตามคลินิกต่างๆ ทุกคนก็จะให้เราฉีดใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังกลัวอยู่กลัวตาบอดค่ะ
เออกลัว เออ
เป็น
ไปฟังจากไหนมา
คุณหมอเราเรามีลูกค้าที่คุณหมอใช่ค่ะ
อืม ร้านใช่ไหมอืม
เขาก็จะให้คำแนะนำเราว่าถ้าจะฉีด
อืม
Filler สิ่งที่ควรระวังที่สุดก็คือเนี่ยแหละค่ะตาบอด
ถูกต้องใช่ไหมเออ
กลัวของปลอมกลัวมาก แล้วก็เห็นจากเคสศัลยกรรมการฉีดของเหลวต่างๆเรากลัวที่สุดเลยก็คือมาฉีดแล้วคือห้อยอะค่ะแล้วมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
คือเห็นมาเยอะมาก
อืม
เห็นจนหลอนเอางี้ดีกว่า
อืม เออ
จนมาเจอเล่น
เออ
TikTok เนี่ยแหละค่ะ
เออ
คุณหมออธิบายได้ดี เออฉีดใต้กระดูกนะมันเป็นยังไง
เออนะครับ
ซ่อมผิวเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เออโอ้น่า
แล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์
เออใช้ The Best อืม
คุณหมอ ใช่เอาให้เราดูอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อธิบายชัดเจนมาก
เออ
แล้วก็ชอบตรงที่ว่าไม่ต้องอยู่นานเนี่ยแหละค่ะ
เออ ปีละครั้งเนอะอืม
คือถ้า ใช่ค่ะถ้าทุกคนหวังอยู่นานมันมันอาจจะไม่น่า
เดี๋ยวจะกลายเป็นของปลอมอืม
ใช่ มันอาจจะไม่น่าจะดีขนาดนั้นใช่ใช่ค่ะ
เป็นซิลิโคนเหลวอืมซิลิโคนเหลวนี่หมอเจอคนไข้มาให้หมอแก้เพียบเลย
ใช
ยี่สิบ ปียังไม่หายไปเลยนะครับ
่ ใช่
หมอจะไม่เน้นอัด
ใช่
Filler ใต้ผิวนะครับร่องแก้มใต้ตา
ค่ะ
มีเส้นเลือดวิ่งเข้าลูกตา แล้วทำไมครั้งนี้ถึงคิดว่าเออจะต้องให้หมอซีมายิงซ่อมไอ้ผิวชั้นบนจริงจังละ
สิ่งที่คุณหมออธิบายแล้วก็ใช่ไม่ซ้ำใครแล้วก็
ใน TikTok เนอะอืม อืม
ดูแล้วถูกกับสิ่งที่เราเป็นอยู่อะ
อืมคนไข้จองโควต้าบูเต้มา เป็นคลื่น Monopolar F หลักการเดียวกับ Thermage แล้วเวลาเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้ง ถามว่าหมอฉีด Filler ไหมหมอฉีด หมอจะฉีดจากกระดูกลึกขึ้นมาใช้ของ Belotero ของสวิตหยอดกระดูกกลางแก้มที่ทำให้ใต้ตาคนไข้โบลึก แล้วก็กระดูกร่องฟันเคี้ยว support ร่องแก้ม แล้วก็จมูกจะยกขึ้นด้วยนะครับ เห็นอะไรดีขึ้นทันทีบ้างครับ
รูปหน้าดูแบบดูมีมิติใต้ตาคือดีขึ้นเลยผิวผิวใสขึ้นทันทีเลยเนาะเหมือนจมูกเราเหมือนโด่งขึ้นนิดนึงเลยค่ะเห็นชัดเลยว่า
ดันกระดูกขึ้นมา อืม เออ เออ
ว่าเหมือนเขาช่วยพยุงเนาะดีขึ้นในแบบที่เราพอใจเพราะเราไม่ชอบอะไรที่มันดูเยอะจนเกินไป
ใช่ไหม เอออืม
ชอบธรรมชาติแบบนี้แหละ
อ๋อ
คือ happy เลย
โอเค อืม
แล้วก็ชอบที่คุณหมอเป็นเจ้าของคลินิกแล้วก็ทำเอง
อืม อ๋อ
เราจะเชื่อเลยว่าเขาจะเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุด
เนอะใครอยากดูรูปกด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วทักหาแอดมินหมอตอนนี้เลยว่าขอดูรูปคนไข้จริงนะครับนะเอาใครมีเพื่อนๆมีปัญหาใต้ตากำลังศึกษาเรื่องฉีด Filler ใต้ตาช่วยกันแชร์ต่อให้ด้วยนะครับ